มากินตำหอยแครงครับพี่น้องแม่วันศีลเป็นผู้ตำเด้อครับบ่าวเป็นผู้กินครับครกละ500ไปแล้ว <laughs> สิได้เงินใส่ให้บ่พี่น้อง
ผมขาสั่นๆขึ้นมาละแต่อยู่เอาผมมานั่น
มาเด้อพี่น้องกินตำหอยแครงนำกันครับครกนี่ครกพิเศษครับครกละ500 บาทครับพี่น้องโอ้โห โอ้โหมาลงมาแล้วครับลงมาแล้วลงมาแล้วโอ้โห แม่ม พวกกลุ่มๆเลยพี่น้องเอ้ยมาเลย สวัสดีครับมิตรหมอแฟนแฟนผู้ติดตาม FC ซื้อหมองสุบอนครับโอ้ยมื้อนี้ฝนตกครับพี่น้องทางหลังโอ้ วันสิบ่ตกพี่น้อง ตำวันนี้แล้วครับพี่น้องเอ้ยฝนตกค่ำกลางบรรยากาศครับพี่น้องฝนตกลิ้นแซมแซ่แซมแซ่ครับพี่น้องมื้อนี้มาเด้อครับแฟนครับสู่หมองสุบอนครับ มากินตำหอยแครงครับพี่น้องแม่วันศีลเป็นผู้ตำเด้อครับบ่าวเป็นผู้กินครับครกละ500ไปนะ <laughs> สิได้เงินใส่ให้บ่พี่น้อง เส้นไว้มื้อแลงยังเอา <laughs> เอามาแซ่บๆกันครับตำหอยแครงครับตำหอยแครงพร้อมข้าวปุ้นครับเส้นเหนียวๆนุ่มๆเด้อพี่น้องหนังปลาแซลมอนครับพี่น้องหรือว่าหนึ่งนอครับพี่น้องหนึ่งนอหนึ่งนอ <laughs> หนึ่งนอใหม่ครับพี่น้อง แม่วันศีลเป็นผู้ตำครับ โอ้น้ำตวงล่างเลยพี่น้องเอ้ยนี่มันฝนตกใส่บ่พี่น้องน้ำไหลเพื่อนน้ำมาพี่น้องมา กินตำหอยแครงนำกันครับมาเด้อสู่หมองสู่บอลฝนตกลิ้นพี่น้องมื้อนี้ โอ้ แซ่บพี่น้องแซ่บ ข้าวปุ้นครับเส้นเหนียวๆนุ่มๆเอ้อพี่น้องเอ้ย โอ้หนาวแท้น้อพี่น้อง ข้าวปุ้น ยกขึ้นสูงบ่ได้ครับเส้นข้าวปุ้นที่ฟาดใส่คุ้มตาพุ่นน่ะโอ้ยลมแห้งพี่น้องลมแห้ง จำน้ำจุ หน่อยสดๆๆๆๆๆ ส้มพี่น้องส้ม ถือฝนครับหยาบแล้วไปเนาะ หอยแครงครับ ตำหอยแครงนำกันครับ ใส่มินิครับหอยแครงมันเนี่ย หนึ่งหน่อไม้ครับ หนาวครับพี่น้อง กลางสายฝน กินเรื่องเทียงหน้าเด้อพี่น้องเทียงหน้าเบ้าถนอม นั่นแหละแม่นปากแปรแล้วว่ะ หน้าปูดพี่น้อง เข้าตาครับ เหนียวครับเส้นข้าวปุ้น ติดมือยังบ่อยากออกอยู่ เป็นตำบักหุ่งพี่น้อง กัดหัวหอยแครงผลือผลีอยู่ ฝนพาพี่น้องฝนพา
กังโฮ
ฮะ
กังโฮม กินละเด้อพี่น้อง อยากคุยกินละเด้อ
ปานฟ้าแดงนะไอเลยพี่น้อง
สั่งผมว่าปุ๋ยว่า ปุ๋ยเอาใหม่บ่สิหาให้ ได้กินยาก เอาใหม่บ่
แล้ว
เอาใหม่บ่
อยากไปรอไปเรียว
ฝนฟ้าสั่งๆขึ้นมาละ แต่อยู่เอาผมมานั่น ก็สั่นในห้องได้กินในบ้านเนาะมันตก เป็นบรรยากาศดีจัง
เส้นข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง เหนียวๆนุ่มๆครับ เอาใส่ซอสลองเบิ่งกันนะบัดนี้
เคยเห็นเอาทอมบ่
บ่
สมควรกินอยู่ ก็คือพี่น้องเห็นหมูห่างบ่ ฮะ พี่น้องเห็นหมูห่างไว้อยู่ข้างหลัง
บ่เห็น
เหมือนก็เฮาปลูกยาเป็นโดน
จำน้ำน้อยพี่น้อง
ปลูกยาของเราบ่งามเนี่ย
เส้นบักหุ่งครับ
โอ้เปลี่ยนแครอท บอกพี่น้องบ่มีแครอทพร้อม
บอกแล้ว
เป็นแก่นแดง กินปลากรอบให้เบิ่งอีกจักเที่ยแหน่นะ เสียอ้วนหนังกรอบ
มันเจอฝนมันบ่กรอบแล้วพี่น้อง งับ
เอากรอบอีกจักหน่อยกัน ไอ้ปุ้ยอยากกินผักอบกรอบบ่ได้สิสั่งมาให้ ลองเบิ่งแหมมันแซ่บอยู่เด้ คันมันกรอบแต่ว่าคันมันถืออากาศมันถึงบ่กรอบ สดคำใหญ่ๆแน่ปุ้ย
ว่า
สดตำบักหุ่งว่ามันสด
ผู้หนึ่งเผ็ดมาหาเขียวเด้อพี่น้องเอ้ย
เปียกบ่หอย สดเปียกบ่หอยว่าสดบ่แบบมันสดแห้งสดกว่าเก่าแล้วปุ้ย
เออแห้งก็บ่เป็นหยังดอก แต่บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
เป็นขาให้
แม่วันศิลป์มากางร่มให้
สั่งให้เด้อจ้ะ
ฝนตกแห้งครับ
ไปห้างเลย
แห้งขึ้นแห้งขึ้นแล้ว โอ้ กำลังแซ่บพี่น้อง
บรรยากาศก็ดีดี
ปีในหนาวพอแห้งหรอ พี่น้องเห็นฝนตกบ่
อย่าแม่นนั่น เขาไปเก็บเห็ดบ่ทันมาเนาะ เพราะสั่นนั้น เสียกันฝนก็บ่ได้เอาไป เก็บเห็ดน้องก็มาเลยพาพี่น้องมากินกัน ตำหอยแครง
ฝนตกแห้งพี่น้อง หนาว
มันสิบ่มีข้าวกลางทงเฮาก็เหลียวเห็นแน่อยู่ดอก ตะกี้งามก็มี ก็แล้วไปหยัง ดำไห้ดำหน้า มันเศร้าเลยเด้เนาะ
เข้าแล้ว โอ้ย หดเข้าหมดแล้วพี่น้อง
สิบุญเขาตากกันเด้พี่น้อง เขาตาก เขาตากมืออื่นมือ บุญเขาตาก
แม่มาเมียอะไรก็แล้วบ่
เป็นใดๆสุด จะกินแล้วบ่
แล้ว
โอ้โอ้โอ้พี่น้อง
อากาศไหนกล้องนะ
ฮะ ตั้งกล้อง ตั้งมาติดอันนั้นเลย ตั้งกล่องมันคนพี่น้อง
หนาวเลยพี่น้องบ้าน
อ๋อล่าพี่ล่าน้องเขาเป็นไง
เดี๋ยวไปเพิ่งล่าฮะแซ่บครับ
เอามันฝนตกแหมมันลมแห้งพี่น้อง
ใจอยู่ พี่เป็นว่าเบื้องฝนน้ำ
กำลังแสบมันว่า
นั่น
เรื่องงานตัว จะเกลียดจะว่าขอกินแล้วคุณบอก
ขอมา อืม ร่มพี่น้อง
เดี๋ยวเอาสองนั่น
โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ยตาฝนลิ้นครับ
กลางสายฝนเลยเหรอ
บ่ลิ้นแล้วพี่น้องเอ้ยตกแห้งกี่เห็นเนาะ
ตกแห้งอยู่สิตกโดนแล้วเราพี่น้องค่ะนี่เป็นเรื่อง
โอ้แซ่บพี่น้อง
ผู้ใดได้ต้มปลากะสิดีแล้วเนาะกลางแปลง ไปกินน้ำปูรุ่นเนาะ นี่มันกินไปทันตรงเด้อพี่น้อง
ปลาหันมาก
ว่าให้ปลามันขึ้นก่อน แม่นอยู่ล่ะเนาะ ว่าคนน้อยจะว่ามาแต่ไส เต็มละหน้าอยู่พี่น้อง ขนาดสาเฮาบกเฮาก็เดินมาแต่ ตัวจีบตัวแดนว่าจะมีน้ำอยู่ตรง น้ำหัวใจก็สิไหลข้างก็สิบืนขึ้นมาน้ำทาง
ทางนั้นพี่น้อง ฟังผู้เว้าทางพุ่น เบิ่งผู้กินทางพี่ ก็อยู่มีผู้เว้าให้พี่น้องมื้อนี้ฝนตก
แล้วนี่อ่ะ ผู้ซอย กินเลยเป็นไป เดี๋ยวเข้าสองในบ่ เดี๋ยวคอยลงหน่อยล่ะแจ้งแล้วแม่ดอก
เย็นลงแล้วครับ
คอยมันก็เก่าละ
แซ่บครับพี่น้อง มาเด้อครับ ถ้าฝนตกอยู่หันท่านได้เอิ้น
เป็นแม่ลำไผ่เนี่ย แม่ลำไผ่ยัง กินตำ
เด้อคุณแม่ลำไพครับ
หอยแครงเลยจ้ะ
ตำหอยแครงนำกัน เนาะเพิ่นได้ยินอยู่ก็เอิ้นให้เวียงให้เอิ้นนำกลกันเฮ็ดหยัง
เอาจะเสียบก็กันเนาะ เสียบแบบบ่าวปุ้ยกินมันจะแซ่บ เอิ้นแม่กินน้ำแน่
เมื่อคืนลืมไป Happy Birthday แม่ยายตู่พี่น้อง
<laughs> อวยพรผ่านออนไลน์คือกันละฝนตก
อวยพรข้ามหัว โผล่คอไปหาเลาเอา
Happy birthday to you ติ ความปรับคือแม่ไหล
ครับน้อง ของหนาว
โอ้พี่หญิงก็โทรมาว่านนี่บ่ได้รับ
วางใด
บ่ได้รับแหม
อ๋อ
บ่ได้เปิดเสียง เอาไปเก็บเห็ดแหม กลับมาเห็นแต่ เป็นพ่อบ่อยู่ บางเที่ยก็เอาเสียงลงก็บ่ค่อยได้ยินเด้อ แต่เก่าเป็นสั่นแหน่เนาะ
หัวเปียกมันยอดแล้วพี่น้อง แซ่บครับ
เนาะ เปียกอีหลีอะไอ้ปุ้ย
ไอ้ตัวเป็นยังฝนตก
เออตั้งแต่ทาง ตั้งแต่ทางหัวยันตั้ง หัวเปียก
โอ้ต่อท่าครับแซ่บ
หัวน้อยปุ้ยเป็นหม่องสำคัญ กระหม่อม
เปียกมันแล้วพี่น้อง
กระหม่อมมันก็หุ่มนะ
เป็นวัดเหรอพี่เนี่ย
กินข้าวปุ้นดีอีหลี
อ๋อแซ่บเนาะ
เอาถ้วยน้ำนี่สิ ทะเลทะเล
ไม่เกี่ยวกับตอนเพชรด้วย
ไม่ได้เขียวเด้อบอก หาใหม่ข่อยเด้อ500ตกละ500พวกนี้ก็ต้องหามา
โอ้ มาเด้อครับพี่หญิงครับ พี่น้องบ่าวปุ้ยครับตำหอยแครงครับพี่น้องมันนะสุขุสุขคนแล้วครับพออีดบ่เอิ้นเล่าดอกพออีดเรากินบ่ได้ เผ็ด
พี่พออยู่หั่นอย่าไปยามไม่พอเด้ อันเมื่อวานนั่น
คุณข้าวสากก็ได้พี่น้องเอ้ย
เขาสากกันเด้พี่น้อง โอ้ยโควิดก็บ่หมดอยากให้ น้องวันศิลป์มายามปู่เด้ว่าแล้วว่า ยามทางออนไลน์
ครับน้องครับ
น้องวันศิลป์นั่นให้เอาเขาเด้อเด้อ พี่น้องเอ้ยอยากให้เห็นเด้
พยายามยา
ว่าเป็นหยังว่าจะได้แกล้งลุกขึ้นมายุ่งๆงักๆอยู่อั่นคุ้มมุมอยู่ว่ามันเป็นหยังเศร้าหุ่นเศร้าผีอยู่
คุ้ม ให้ข้าวสารพยายามยาพี่น้อง
เวลา ให้เขาสั่น
เวลาพยายามซ้ำนี่พ่อเด้อครับครับนะ พ่อแม่ไปเก็บเห็ดกันพี่น้อง กลับขึ้นมายัง
ยามยาเคยยามหมดละแม่บอกว่า
ข้าวสารหมดถุงแล้วพี่น้องเอ้ย ขาเฮียซับพนานอยู่
แม่บอกว่าให้เอาเท่านี้ไปซ้ำนี่รอๆนี่ก็พอ ไปอั่นยาเขาเคยยามนี่ล่ะไปเฮียนนั่นยาตู่เลยก่อนหมู่ผู้ใด
ไปเก็บยาตู่ก่อนหมู่เด้ โอ้
สวัสดีเด็กหน่อยเนาะพี่น้องสิฟัง ยาคิดว่าหยังก็แม่น้องไฟอ่ะ
ยาบ่มีแนวให้ดอก
ยาบ่มีแนวให้บ่เป็นหยังดอกเอาขอแต่เงินเอาแต่เงินก็ได้
เอาแต่เงิน
เล็กน้อยสมัยนี้พี่น้อง
โอ้พี่น้องหนาวหนาวครับ
สิอ่อนลงคือฝนแหละเนาะคุณผู้ชม
ร้อนเลย
เริ่มยิ้มแล้ว ว่าหันบอกให้เศร้าก็ว่าเศร้า
ครับฝนตกพี่น้อง
แจ้งแล้วพี่น้อง
แจ้งแล้วบัดนี้
สว่างสวยแล้ว
ว่าหันนำโมนำโอยันฝนตกค่ำพี่น้อง ถ้าเป็นน้ำขาใส่หัวเปียกมันยอดอยู่
หนังปลากรอบ <laughs> ตอนน้ำมามันกรอบไปด้วยเนาะแต่อยู่ในบ้านเนาะ
นี่เหนียวตุยๆแล้ว
มันเขามา
โอ้
ฝนตก
ต้องกินน้ำฝนตกพี่น้องฝนตกค่ำหัวเปียกมอดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ยับหงกัน
ไอ้นี่ก็ขอขอบคุณเด้อพี่น้องเอ้ย ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับพี่น้อง กินสายฝนตกครับพี่น้องน้ำกระไหลก็เก่าเพราะว่าฝนผามาใส่ครับพี่น้องโอ้ย อ่ะไปกินต่อครับพี่น้องไอ้นี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณอีกรอบนึงครับสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับพี่น้องเรามารวยสุขสุขคนครับผมบ่าวปุ้ยก้าวสวัสดีครับ
เห็นน้องหัน
จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องผู้อ่อยฟังกันมีครับผู้กินก็กินไปพี่น้องพาไปเบื้องทางกันพี่น้องวันนี้
อยู่ทางหนังกล่องภาคให้
น้ำไหลบ่ พี่น้องเอ้ยบ่าวปุ้ยขอขันรายการจากข้าวเด้อพี่น้องมีของดีของตอนมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับผมนี่ครับพี่น้องปลาร้าบองแบบสุกของพ่อน้อยซอยเดิมเด้อพี่น้องเด้อปลาแดกนัวๆครับพี่น้องใส่สมุนไพรหอมๆบ่มีกินข้าวไร้สารกันบูด 100% เด้อครับเฮ็ดสดใหม่มือต่อมือพี่น้องซิมแล้วสิติดใจเพียงไหใหญ่ๆไหละ70 บาทพี่น้องสั่งจองซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อสนใจสินค้า add ไลน์ @พ่อน้อย123มีแอดน้ำหนาน้ำเด้อพี่น้อง อย่าลืมอุดหนุนซอยพ่อน้อยซอยเดิมไหมเด้อครับ